นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ คะรุปิจะ กิติมันตัง มะอะอุ โอมพญาครุฑ รุดรุดแล้วรวย นะได้เงิน นะได้ทอง นะเจริญ นะมั่นคง นะได้ทรัพย์ นะเมตตา อิติปิโสภควา พระพุทธเจ้าสั่งมา พระยาครุฑล้างอาถรรพ์ อิติคงเนื้อ อิติคงหนัง พระยาครุฑยันติ อภิปูยาจามิ พระยาครุฑจะผุด มนุษย์จะเกิด พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด องค์พระพุทธเจ้าย่างบาท ณปัจจโยโหตุ